สูตร 1ใช้ป้องกันแมลงไล่แมลงที่ต้นพืชดีมากหมักเพียงคืนเดียวใช้ได้เลย สวัสดีครับทุกท่านเลขที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับแนวทางเกษตรลดต้นทุนประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเรานะครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับจะมาเสนอนะครับวิธีการทำน้ำยาในการไล่และป้องกันแมลงที่ต้นพืชนะครับสูตร 1 สูตรนี้หมักเพียงคืนเดียวนะครับใช้ไล่แมลงได้ทั้งสวนดูสิครับผมหมักมาเพียงคืนเดียวก็ได้น้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงป้องกันแมลงที่ต้นพืชใช้ได้ทั้งสวนเลยนะครับสำหรับ1ขวดน้ำโพลิสแบบนี้ซึ่งผมหมักมาแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับวิธีการหมักน้ำยาในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืชกันนะครับทำง่ายหมักเพียงคืนเดียวก็ไล่แมลงได้ทั้งสวนแล้วครับ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับคือขี้เถ้าถ่านครับ ขี้เถ้าถ่านเราจะหาได้จากไหนจากเตาไฟที่บ้านของเรานั่นเองครับขี้เถ้าถ่านแบบนี้ไล่ป้องกันแมลงได้นะครับเพราะว่ามีกลิ่นของการเผาไหม้และสารอีกหลายชนิดเลยนะครับที่มีฤทธิ์ในการป้องกันและไล่แมลงได้ดีมากนะครับโดยการใช้ขี้เถ้าถ่านนะครับประมาณ1กำมือนะครับ แล้วเราเทน้ำเปล่าเพิ่มไปประมาณ1ลิตรนะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ แล้วกรอกใส่ขวดน้ำพลาสติกเลยครับ แล้วเราปิดฝาเลยครับ นำไปหมักไว้ในที่ร่มเป็นเวลา1คืนและไม่ต้องรอเลยครับผมหมักเตรียมให้ทุกท่านได้ดูแล้วครับ นี่คือน้ำหมักจากขี้เถ้าถ่านนะครับเหมาะแก่การป้องกันแมลงไล่แมลงที่ต้นพืชได้ดีมากเลยครับแบบนี้นะครับเราใช้ได้ทั้งสวนเพียงแค่ขวดเดียวนะครับ1คืนเราดูเลยครับ ขี้เถ้าถ่านจะไปกองอยู่ด้านล่างเห็นไหมครับขาวๆ ส่วนขวดนี้นะครับเราเพิ่งจะหมัก ขี้เถ้าถ่านยังไม่จมลงสู่ด้านล่างยังใช้ไม่ได้นะครับ เราจะต้องทิ้งไว้ประมาณ 1 คืนแบบนี้นะครับ และคลิปนี้ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้เลยครับ และคลิปนี้ผมว่าท่านนะครับ จะได้รับประโยชน์นะครับ จากวิธีการหมักขี้เถ้าถ่านนำไปไล่และป้องกันแมลงที่ต้นพืชกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนอสิ่งดีๆ และได้ประโยชน์อยู่เป็นประจำเลยครับ อย่างคลิปนี้ผมนำขี้เถ้าถ่านนะครับ ในครัวในบ้านในเตาไฟของเรานะครับนำมาหมักเพื่อทำน้ำยาในการไล่และป้องกันแมลงนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะมาบอกนะครับ วิธีการใช้น้ำหมักจากขี้เถ้าถ่านนำไปป้องกันแมลง ไล่แมลงที่ต้นพืช ตามมาดูคลิปหน้ากันนะครับ